เปิดดวงเสริมความรักแก้กรรมสำหรับชาวราศีตุลค่ะ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน หรือคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ด้วยอุปนิสัยของชาวราศีตุลที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจปัญหา ไม่ว่าจะทำอะไรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ จึงส่งผลให้ในบางครั้งบางทีค่ะ อาจจะตัดสินใจช้า หรือทำอะไรช้าไปสักนิดนึง แต่ถ้าหากว่าเขาตัดสินใจแล้วแล้วก็นั่นหมายความว่าเขามั่นใจ และเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำค่ะ คนราศีตุลเป็นคนที่ปราณีต จะทำอะไรเนี่ยจะต้องดีที่สุดละเอียดอ่อนที่สำคัญจะเป็นคนที่ช่างเลือก ฉะนั้นเนี่ยทำให้คนราศีตุลเนี่ยมีแฟนค่อนข้างยาก เพราะว่ามัวแต่เลือก แต่ว่าเวลาที่เลือกแล้วเขาก็จะมั่นใจในสิ่งที่เขาเลือกนะคะ และด้วยการเลือกโดยใช้สมองนี่เองค่ะ ทำให้คนราศีตุลมักจะใช้สมองมากกว่าความรู้สึก ในหลาย ๆ ครั้งจึงทำให้เกิดปัญหาตามมา เพราะไม่รู้หัวใจตัวเองรู้สึกอย่างไร และด้วยชาวราศีตุลค่ะ มีดาวอังคารประจำคู่ครอง ทำให้คู่ครองของชาวราศีตุลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นคนในเครื่องแบบ ทหาร ตำรวจ หมอ แม้กระทั่งคนในเครื่องแบบในหลาย ๆ อาชีพค่ะ และอุปนิสัยของคู่ครองของชาวราศีตุลเนี่ยมักจะเป็นคนที่กล้าหาญ มีความขยันอดทน เชื่อมั่นในตัวเองสูง โกรธง่ายหายไว และบางครั้งบางทีก็จะใช้อารมณ์เหมือนกันนะคะ ตัดสินใจรวดเร็วและก็มุทะลุ แต่ถ้าหากว่าดาวอังคารนั้นเนี่ยเป็นดาวที่เสีย นั่นหมายความว่าตัวเราอาจจะเคยทำวิบากกรรมในเรื่องของความรักมาแล้ว แล้วก็ดาวอังคารในเรือนของคู่ครองนั้นเนี่ยมีความเสียหาย ก็จะทำให้เราได้คู่ครองที่ค่อนข้างใช้อารมณ์ มักใช้กำลัง ไม่ค่อยฟังเหตุฟังผลค่ะ และส่งผลทำให้เราผิดหวังกับความรัก และมักจะได้คนที่มีครอบครัวมาพัวพันกับเราอยู่เสมอ ฉะนั้นณัฏฐ์อยากพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักวิธีแก้กรรมสำหรับความรักชาวราศีตุลค่ะ สำคัญที่สุดนั่นคือการรักษาศีลห้าค่ะ เราเริ่มจากตัวเราด้วยการรักษาศีลห้านะคะ ข้อที่สอง ใครที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาค่ะ ข้อที่สาม อย่าทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก หรือยุยงให้คนที่เขารักกันเลิกกันค่ะ ข้อที่สี่ รักเดียวใจเดียวและซื่อสัตย์กับคนที่คุณรักนะคะ ข้อที่ห้า หมั่นทำบุญเสริมดวงด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคู่ค่ะ เช่นเทียนคู่ ช้อนส้อม อะไรแบบนี้นะคะ สามารถที่จะทำบุญแบบนี้ได้ตลอดเวลาค่ะ รวมไปถึงการทำบุญในสถานที่สำหรับสตรีและเด็กนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้เรานั้นทำบุญในส่วนของตรงนี้เนี่ยสามารถเสริมดวงเข้าไปได้ค่ะ และที่สำคัญอยากให้บูชาพระปางสายญาที่เป็นปางพระนอนค่ะ ถ้าหากว่าเราทำทั้งหมดที่ว่ามาแล้วและเราสบายใจ อยากให้เพื่อนๆชาวราศีตุลเนี่ยหมั่นทำบุญแบบนี้บ่อยๆนะคะ การกระทำใดๆจะไม่เกิดผลเลย ถ้าการกระทำนั้นไม่ได้ออกมาจากหัวใจ ถ้าหากว่าเราทำบุญจากหัวใจแล้วแล้วก็อานิสงส์จะเกิดอย่างมหาศาลนะคะไม่ว่าเราทำอะไรมาเราไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่เราทำมาเป็นอย่างไรแต่เรารู้ว่าปัจจุบันสิ่งที่เราได้รับคืออะไรไม่สายที่เราจะปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้เป็นคนที่ดียิ่งขึ้นเพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองบายณัฏฐ์หมอใจโหราศาสตร์พัฒนาใจที่เรายอมรับกฎแห่งกรรมแต่เราจะไม่ก้มหัวให้กับกฎแห่งกรรมเพราะคุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้ด้วยตัวของคุณเองแค่คุณเข้าใจตัวเองเข้าใจสภาวะจิตวิญญาณของคุณเปลี่ยน mindset ความคิดคำพูดและการกระทำชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างสิ้นเชิงคุณกำหนดชะตาชีวิตและเลือกชีวิตได้ด้วยตัวคุณค่ะหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์แชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะชาวราศีตุลอยากจะแชร์ประสบการณ์ความรักอะไรลองบอกณัฏฐ์หน่อยนะว่าคุณมีความรักเป็นแบบใดและอยากให้ณัฏฐ์ช่วยเรื่องอะไรและถ้าหากว่าคลิปนี้ดีนะคะกดหัวใจให้ณัฏฐ์ด้วยนะแล้วพบกันใหม่กับราศีต่อไปเพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองบายณัฏฐ์หมอใจค่ะ